บางทีอาจารย์เข้าใจพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยนะว่าทำไมท่านวิเวกหลีกเร้น หลวงปู่มั่นช่วงแรกเนี่ยสอนกระจุยเลยสอนแบบ6 ชั่วโมง5 ชั่วโมงยิงยาวต่อเนื่อง แต่หลังมาลดลงลดลงลดลงเหลือ2 ชั่วโมงเหลือ1 ชั่วโมงเหลือครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไม่สอนเลยเงียบไปหมด หลวงตามหาบัวก็เหมือนกันเมื่อก่อนก็สอนที3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงลุยกันมากอัดกันมากแต่หลังมาก็ลดลงมาเหลือชั่วโมงหนึ่งเหลือครึ่งชั่วโมงเหลือ40 นาที วันไหนถ้าเทศได้ชั่วโมงหนึ่งท่านจะชมตัวเองแล้วว่าโอ้วันนี้เก่งนะเทศได้มากตั้งชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยนะ มันน้อยลงเรื่อยๆมันขวนขวายแล้วมาบวกกับธาตุขันธ์ด้วยนะความแก่มันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นของแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดามันก็ลดลงเรื่อยๆแต่หลังมาก็ถึงการไม่สอนเลยเพราะว่าขวนขวายน้อยแล้วขอพักสงบดีกว่า เตรียมตัวเองในการเดินทางไปมรรคผลนิพพานในการที่จะดับขันธ์ปรินิพพานดับขันธ์มรรคผลนิพพานไปจะเข้าสู่กระแสของสภาวะธรรม อย่างนี้นะเพราะนั้นให้เราเนี่ยพยายามขวนขวายในการตั้งใจในการทำความภาคความเพียรแม้อาจารย์จะขวนขวายน้อย พวกเราก็ต้องเพียรพยายามในการขวนขวายกันต่อไปนะ เพราะบางทีอาจารย์ก็มีขี้เกียจบ้างนะ ก็ต้องเข้าใจช่วงนี้ออกงานเยอะด้วยออกงานเหนื่อยเมื่อวานกว่าจะกลับถึงบ้านกว่าจะได้นอนก็ดึกดื่นมืดค่ำปาเข้าไปเที่ยงคืนตีหนึ่งมั้ง แล้วก็ลุกออกมาแต่เช้ามืด เดินทางมานี่อีก2 วัน วันจันทร์ก็ไปต่ออีกสารพัดงานตลอดยาวนาน เพราะนั้นบางทีอาจารย์อาจจะแบบ มีพักเบรกบ้างพักเหนื่อยบ้างก็ ต้องขออภัยมาในโอกาสนี้ด้วยเพราะ บางทีสอนไปเวลาสอนวิปัสสนาจะบอกให้มันจะเหนื่อยง่ายมากเพราะมันต้องดึงออก มันดึงเอาออกมาสอนให้เราเข้าใจมากที่สุด ใครนะมีโอกาสวันหนึ่งไปสอนวิปัสสนานะแล้วดึงเอาสภาวะออกมาแบบเนี้ยจะรู้เลยว่าโคตรเหนื่อยมันเหนื่อยมากเพราะในขณะสอนวิปัสสนามันต้องละนิวรณ์ตลอด มันต้องทำพร้อมกันนะไม่ให้มีอะไรแทรกแล้วมันต้องจดจ่อมากอะไรเนี่ยสะบัดสะบิ้งไปนิดเดียวเนี่ยมันหลุดได้เลย นิดเดียวมันหลุดเลยมันไม่เหมือนกับตอบคำถามในไลฟ์สดนะตอบคำถามในไลฟ์สดนั่งด่ามันสบายไม่ต้องใช้อะไรเยอะ เอาสติจับไว้ไม่ให้ตัวเองโกรธอย่างเดียวพอแต่ถ้าถึงที่สุดแล้วในการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยเวลาทำวิปัสสนามันต้องคอยละออกแล้วมันต้องคอยดูสภาวะพวกเราว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจต้องดูความละเอียดละออของพวกเราเองว่าเราฟังแล้วเนี่ยจะเกิดทำให้เกิดปัญญามากน้อยแค่ไหน เราจะได้เข้าใจในบริบทของอรรถของธรรมเหล่านั้นได้อย่างนี้เราจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดในการปฏิบัติอยากไปเข้าห้องน้ำไหม อยากเหรองั้นลุกไปเข้าห้องน้ำก่อนพักสัก10 นาทีแล้วกันเดี๋ยวกลับมาฟังต่อ เพราะเห็นหน้าตาแต่ละคนรู้สึกจะทนไม่ไหวแล้วล่ะ ใครไม่ได้ปวดอะไรก็นั่งยืดแข้งยืดขาตรงนี้นะจะได้ไม่ต้องเชิญเนิ่นช้า นะ แจกทันไหมแล้วเดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ล่ะแล้วมันจะแจกยังไงล่ะ อาจารย์ว่าวิธีการง่ายที่สุดคือ ว่างปุ๊บวางบนเบาะเลย แล้วบอกว่าเราจะได้รู้ไงว่าตรงนั้นได้แล้วแล้วฝากบอกข้างๆด้วยว่าอันนี้ฝากไว้กับคนนี้ ทำได้เลย ห้องน้ำเข้าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะซ้ายขวาชั้นสองเดินลงไปก็มีห้องน้ำอีกได้เหมือนเดิมเลยได้เหมือนกัน ได้ทุกชั้นเลย ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามมีหมดเลยชั้นสี่ชั้นลอยก็มีห้องน้ำหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจ มีหมดเลย กระจายตัวกันไปเข้าน่าจะเข้าพออยู่ น่าจะเข้าพออยู่ รูปภาพเดี๋ยวเอาไว้ถ่ายตอนเที่ยงดีกว่ามั้ง รออาจารย์จัดให้ถ่ายอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาถ่าย เวลานี้เวลาพักเนาะ รอท้ายรอตอนท้ายขออาจารย์พักก่อนรอตอนท้าย ทุกอย่างเอาไว้ตามช่วงเวลาเนาะเมื่อเช้าถ่ายไปแล้วรอบนึงแล้วเหลือตอนเที่ยง เที่ยงเดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึงประมาณตอนเที่ยงถึงเที่ยงครึ่ง แล้วก็ตอนเลิกอีกรอบหนึ่งใครที่ถ่ายแล้วก็ไม่ต้องมาถ่ายแล้วนะ ให้คนอื่นก็ถ่ายบ้างไม่มี